เก่าเพื่อนใหม่หรือเพื่อนอะไรก็ตามครับหรือว่าจะเป็นผู้ติดตาม นั่นแหละครับมันจะเป็นฐานฐานเขาเขาเรียกว่าฐานหรือว่าเป็นการ ขยายฐานโปร stream นั่นเองครับคืออย่างครับ อันแรกครับเขาบอกว่าให้เฮา ให้ความสำคัญในเกณฑ์ของ มีผลในอนาคต ในการสร้างรายได้ของเฮาถ้าฐานเฮาจะเริ่มเติบโต ขึ้นไปได้ดีนะครับมันจะสร้างความเข้มแข็งในโปรไฟล์ ของเฮานะหรือว่าไปร่วมแสดงความคิดเห็นอยู่ในหน้าของไลฟ์ สด นั่นแหละครับมันจะเป็นการขยาย ฐานแฟนเดิมแฟนใหม่ ของเฮาว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ นี่ก็คือเฮาต้องทำความเข้าใจเนื้อหาที่เฮานำเสนอไปนั่นเองครับ เกณฑ์ของเนื้อหาคืออย่างครับ การเฮาทำคลิปทุกครั้งอย่าลืมนะครับเฮาบันทึกเลือกระบบ Facebook เพิ่นแจ้งมาต่างๆนะครับเฮาก็ต้องไปศึกษา ว่า ความหมายโจทย์ของ Facebook เอ ไอ หรือต้น ลินลินฟ้าบ้านเฮานั่นเองครับเมื่อนี้ก็อากาศ อบอ้าวนะครับแดดก็พอสลัวฟ้ามืดครึ้ม ครับก็ได้ดีครับเพราะว่าแต่ละช่องมีผู้ติดตามหลายมาครับเข้าไปปรากฏ แล้วก็บาที่ในเพื่อนผู้ติดตามของช่องนั้นๆเพื่อนจะได้เพื่อนหรือผู้ติดตามเพิ่ม แล้วก็บ่ต้องหยาบคาย แล้วก็เป็นคำที่สร้างสรรค์จะโล่งใจแล้วก็ซื้อความมากไปเป็นแรงผลักดันเพื่อนพี่น้องได้ ดีเลยนะครับอันนี้ก็คือในคลิปเกณฑ์ของไอ้เนื้อหานั่นเองนี่คือเขาให้ ให้ให้ความสำคัญของเนื้อหาที่เขานำเสนอแต่ว่าเนื้อหาที่เขานำเสนอ ไปใน stream นั่นเองครับคืออย่างครับ อันแรกครับเขาบอกว่าให้เฮา ให้ความสำคัญในเกณฑ์ของ เนื้อการ เกณฑ์ของเนื้อหานะครับนะครับแล้วหรือว่าจะเป็นไอ้พวกกักขังหน่วงเหนี่ยวพวกไอ้ คล้ายๆว่าพวกไอ้โป้เปลือยอันคือการ เกณฑ์ของเนื้อหานะครับนะครับแล้วหรือว่าจะเป็นไอ้พวกกักขังหน่วงเหนี่ยวพวกไอ้ คล้ายๆว่าพวกไอ้โป้เปลือยอันนั้นใหม่นำ แล้วก็เฮาต้องสร้างสรรค์สิ่งดีในคลิปนำเสนอหาเพื่อว่า สร้างผลงานให้ผู้มาติดตามในคลิป เฮานำ นะครับมันจะครับ บ่ต้องมีความรุนแรง นะครับบ่ต้องแบ่งแยกนะครับมันจะเป็นการว่า เออ ต่อยอดจากฐานแฟนเดิม นะครับนี่ครับสำคัญนะครับเพราะว่าการขยายฐานคือการ เกณฑ์ของเนื้อหานะครับนะครับแล้วหรือว่าจะเป็นไอ้พวกกักขังหน่วงเหนี่ยวพวกไอ้ คล้ายๆว่าพวกไอ้โป้เปลือยอันนั้น ก็ผมกับทิพย์นี้สวัสดีพี่ๆน้องๆ ครับตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ใต้ต้นของ ต้นเพกาหรือเพท่า ก็วงแวทิพย์นี้สวัสดีพี่ๆน้องๆ ครับตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ใต้ต้นของ ต้นเพกาหรือเพทาเอานะครับเนาะต่อยอดจากฐานแฟนเดิมแล้วก็เกณฑ์ของเนื้อหา เน้นจักหน่อยนี่ครับคือ คือประโยชน์ที่เราจะได้รับจากเอานะครับเนาะต่อยอดจากฐานแฟนเดิมแล้วก็เกณฑ์ของเนื้อหา เน้นจักหน่อยนี่ครับคือ คือประโยชน์ที่เราจะได้รับจากว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ นี่ก็คือเราต้องทำความเข้าใจ หมายถึงอันใดครับ ต่อยอดจากฐานแฟนเดิมก็คือครับก็คือเราเคยมี ผู้ติดตามหรือเพื่อนครับที่เป็นเพื่อน เริ่มต้นเนี่ยเราเข้าเนื้อเรื่องเลยครับบ่ต้องโยกโย่พูด กลับไปกลับมาแล้วก็วนหน้าวนหลังเป็นการไอ้วนซ้ำนั่นเองเฮาเนี่ยครับ ลม พัดบ้างแล้วก็ร้อนบ้างธรรมดาครับปะปนกันไป ครับก็ใช้เวลาบ่ดนบ่นานนะครับ มาทำความเข้าใจมีผลในอนาคต ในการสร้างรายได้ของเฮาถ้าฐานเฮาจะเริ่มเติบโต ขึ้นไปได้ดีนะครับมันจะสร้างความเข้มแข็งในโปรไฟล์ ของเฮานะครับ บ่ต้องมีความรุนแรง นะครับบ่ต้องแบ่งแยก ก็วงแวทิพย์นี้สวัสดีพี่ๆน้องๆ ครับตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ใต้ต้นของ ต้นเพกาหรือเพทาเราต้องเน้นเล็กน้อยนะครับ นี่ก็คือวิธี ทำรายได้ของคลิป stream นะครับ เครื่องมือ stream นะครับอันนี้คือเกณฑ์ให้ความสำคัญของเกณฑ์ในเนื้อหาที่เรานำเสนอนั่นเองครับทุกเนื้อหาทุกประเด็นก็คือ เก่า เพื่อนใหม่หรือเพื่อนอะไรก็ตามครับหรือว่าจะเป็นผู้ติดตาม นั่นแหละครับมันจะเป็นฐานฐานเขาเขาเรียกว่าฐานหรือว่าเป็นการ ขยายฐานโปรต้น ลินลินฟ้าบ้านเฮานั่นเองครับเมื่อนี้ก็อากาศ อบอ้าวนะครับแดดก็พอสลัวฟ้ามืดครึ้ม ครับเขาต้องเน้นเล็กน้อยนะครับ นี่ก็คือวิธี ทำนี่ก็ขอบคุณ สวัสดีครับผม นะครับก็มีสองข้อก็คือ สองข้อเนี่ยจะอยู่ในเครื่องมือการสร้างรายได้รายได้ของคลิป stream นะครับ เครื่องมือ stream นะครับอันนี้คือเกณฑ์ให้ความสำคัญของเกณฑ์ในเนื้อหาที่เรานำเสนอนั่นเองครับทุกเนื้อหาทุกประเด็นก็คือ นี่ก็ขอบคุณ สวัสดีครับผม เก่าเพื่อนใหม่หรือเพื่อนอะไรก็ตามครับหรือว่าจะเป็นผู้ติดตาม นั่นแหละครับมันจะเป็นฐานฐานเขาเขาเรียกว่าฐานหรือว่าเป็นการ ขยายฐาน หลังจากนั้นครับเพื่อนเฮามาคอมเมนต์เราเพื่อนเฮาเห็นนี่ครับหลักฐานจะมั่นคงด้วยเกณฑ์ไอ้คล้ายๆว่าเกณฑ์ของเพื่อนเก่า แล้วก็บ่ต้องหยาบคาย แล้วก็เป็นคำที่สร้างสรรค์จะโล่งใจแล้วก็ซื้อความมากไปเป็นแรงผลักดันเพื่อนพี่น้องได้ ดีเลยนะครับอันนี้ก็คือพาพี่น้องครับมาชมสวน แล้วก็มานั่งพูดคุยกับพี่น้องด้วย สิ่งดีมีประโยชน์คือเก่านะครับเนาะพอดีอยู่ตามธรรมชาติบ้าน แล้วก็บ่ต้องหยาบคาย แล้วก็เป็นคำที่สร้างสรรค์จะโล่งใจแล้วก็ซื้อความมากไปเป็นแรงผลักดันเพื่อนพี่น้องได้ ดีเลยนะครับอันนี้ก็คือไฟเฮาแล้วก็ต่อยอดช่องของเฮา ได้ดี นะครับ ก็ ไปต่อยอดจากฐานเพื่อนจะดีนะครับ คำว่าเพื่อนก็เป็นส่วนประกอบหรือว่าวัตถุดิบนั่นเองครับ เฮาหาจุดขึ้น ว่าวัตถุดิบหรือว่าอุปกรณ์ จะนำไปทำหรือไปหาที่เฮานำเสนอไปนั่นเองครับ เกณฑ์ของเนื้อหาคืออย่างครับ การเฮาทำคลิปทุกครั้งอย่าลืมนะครับเฮาบันทึกเลิก แล้วก็บ่ต้องหยาบคาย แล้วก็เป็นคำที่สร้างสรรค์จะโล่งใจแล้วก็ซื้อความมากไปเป็นแรงผลักดันเพื่อนพี่น้องได้ ดีเลยนะครับอันนี้ก็คือคลิปให้ เน้นในเกณฑ์ของเนื้อหานั่นเองครับ อันที่สองครับ เขาบอกเลยครับ ให้มีการไปต่อยอดจากฐานแฟนเดิมคลิป ให้ เน้นในเกณฑ์ของเนื้อหานั่นเองครับ อันที่สองครับ เขาบอกเลยครับ ให้มีการไปต่อยอดจากฐานแฟนเดิมขยายช่องขยายโปรไฟล์แล้วก็ต่อยอดช่องของเฮานี่ มาจาก องค์ประกอบหรือว่าสิ่งประกอบหลายสิ่งหลายอย่างกับฐานแฟนเดิมนำฐานเพื่อนใหม่หรือเพื่อน ท่านใดก็ตามนะครับอย่าลืมครับแต่ละช่องแต่ละโปรไฟล์ครับ เฮาจะทำหรือว่าจะเสนอ เนื้อหาวิธีทำงานชิ้นใด ก็ตามนะครับเอานะครับเนาะต่อยอดจากฐานแฟนเดิมแล้วก็เกณฑ์ของเนื้อหา เน้นจักหน่อยนี่ครับคือ คือประโยชน์ที่เราจะได้รับจากครับ บ่ต้องมีความรุนแรง นะครับบ่ต้องแบ่งแยกกันใหม่นำ แล้วก็เราต้องสร้างสรรค์สิ่งดีในคลิปนำเสนอหาเพื่อว่า สร้างผลงานให้ผู้มาติดตามในคลิป เฮานำ นะครับมันจะเป็นคลิปให้ เน้นในเกณฑ์ของเนื้อหานั่นเองครับ อันที่สองครับ เขาบอกเลยครับ ให้มีการไปต่อยอดจากฐานแฟนเดิมพาพี่น้องครับมาชมสวน แล้วก็ มานั่งพูดคุยกับพี่น้องด้วย สิ่งดีมีประโยชน์ คือเก่านะครับเนาะพอดีอยู่ตามธรรมชาติบ้านครับ เราจะทำหรือว่าจะเสนอ เนื้อหาวิธีทำงานชิ้นใด ก็ตามนะครับนี่ก็ขอบคุณ สวัสดีครับผม เก่า เพื่อนใหม่หรือเพื่อนอะไรก็ตามครับหรือว่าจะเป็นผู้ติดตาม นั่นแหละครับมันจะเป็นฐานฐานเขาเขาเรียกว่าฐานหรือว่าเป็นการ ขยายฐานโปร จำนวนผู้ติดตามแต่ละช่องบ่น้อยครับ ถ้าเฮาไปเป็นแรงผลักดันแล้วก็เป็นไปต่อยอด ไปร่วมแสดงความคิดเห็นบ่ว่าจะในคลิป แฟนใหม่นำแล้วก็เฮาต้องสร้างสรรค์สิ่งดีในคลิปนำเสนอหาเพื่อว่า สร้างผลงานให้ผู้มาติดตามในคลิป เฮานำ นะครับมันจะ เฮาเริ่มต้นนะครับเริ่มตั้งแต่สิ่งที่จะนำไปเพื่อนใหม่หรือเพื่อน ท่านใดก็ตามนะครับอย่าลืมครับแต่ละช่องแต่ละโปรไฟล์ครับ เฮาจะทำหรือว่าจะเสนอ เนื้อหาวิธีทำงานชิ้นใด ก็ตามนะครับครับอธิบายวิธีทำแล้วก็ให้พี่น้อง ครับ มีจุดขึ้นแล้วก็จุดลงสรุปนะครับใน คลิปเจน หลังจากนั้นครับเพื่อนเฮามาคอมเมนต์แล้วเพื่อนเฮาเห็นระบบ Facebook เพิ่นแจ้งมาต่างๆนะครับเฮาก็ต้องไปศึกษา ว่า ความหมายโจทย์ของ Facebook เอ ไอ มาแบบนี้ครับเฮาต้องตอบโจทย์ให้ถูก นะครับก่อนจะตอบโจทย์ให้ถูกเฮาต้อง